รวมเป็นผู้ป่วยสะสมในการระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ วันนี้เป็นเพศหญิงทั้งสองราย อยู่ที่อำเภอกันตังทั้งสองราย และทั้งสองรายได้รับการกักตัวในสถานกักกันของรัฐที่เรียกว่า local quarantine นะครับ โดยมีหนึ่งของวันนี้หมายเลข สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นภูมิลำเนาตำบลนาตาล่วง อำเภอเมืองตรังนะครับ เป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบสาม ปี สัญชาติไทยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจประมง ที่อำเภอกันตัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ รายที่สองของวันนี้ภูมิลำเนาตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรังนะครับ เป็นเพศหญิงอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตรัง ซึ่งได้ทำการตรวจที่ด่านประมงแบบบูรณาการนะครับ ทั้งสองรายจึงนับเป็นคลัสเตอร์ด่านตรวจประมงที่กันตังนะครับ หาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกักเอาไว้ในสถานกักกันของรัฐ แปลว่าการแพร่ระบาดของเชื้อในชุมชนขณะนี้ได้ลดลงแล้วนะครับ วันนี้เรามีผู้ป่วยที่หายเพิ่มนะครับ ได้รับการจำหน่ายกลับบ้าน สิบห้า รายนะครับ รวมหายเพิ่มทั้งระลอกใน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ คิดเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผู้ป่วย ที่ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดตรังเนี่ยกลับบ้านแล้วนะครับ อีกหนึ่งในสามคือ หนึ่งร้อยเก้า รายที่ยังรับไว้อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ รายละเอียดตรงนี้แพทย์หญิงทิพย์ดาบุญชัยจะได้แถลงให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ เพราะฉะนั้นรวมการระบาดระลอกนี้ก็ยังเป็นสัดส่วนเดิมนะครับ อันนี้เป้าหมายของจังหวัดตรังอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้า คนนะครับ วันนี้มียอดจองทั้งสิ้น สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสี่ คน คิดเป็น ยี่สิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรกลุ่มเป้าหมายนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับการฉีดในเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะว่าล็อตของการจองวัคซีนเดือนมิถุนายนสำหรับผู้ที่จองผ่านแอปหมอพร้อมเนี่ยเต็มแล้วนะครับเนี่ยถ้าท่านอยู่ในกลุ่มที่อายุเกิน หกสิบ ปี ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมได้นะครับ ซึ่งขณะนี้คิวจะไปอยู่ที่เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ถัดมานะครับยอดจองวัคซีนที่ผมจะนำเรียนก็คือว่าประเด็นแรกนะครับ พี่น้องประชาชนหลายคนเฝ้าคอยวันนี้ว่า สิบห้า พฤษภาคมจะเปิดจองให้กับผู้ตินะครับนำเสนอปลดล็อกจังหวัดนะครับให้กับท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะลงนามเร็วที่สุด มีผลเที่ยงคืนคืนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ทันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ โดยจังหวัดตรังนะครับ จะถูกปลดล็อกจากระดับสีแดงเป็นสีส้มนะครับ ต่อไปนี้นะครับก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจากเดิม หก จังหวัดจะเหลือ สี่ จังหวัดนะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดจากเดิม สี่สิบห้า จังหวัดหรือที่เรียกว่าสีแดง สี่สิบห้า จะลดลงเหลือ สิบเจ็ด จังหวัด พื้นที่ควบคุมจาก เดิม ยี่สิบหก จังหวัดเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบหก จังหวัดนะครับ ส่วนสีเหลืองและสีเขียวเนี่ยยังไม่มีจังหวัดใดนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ยะลา ระนอง ระยอง ราชบุรี สมุทรสาคร สงขลา และสุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้คือ สิบเจ็ด จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
หลักๆยังคงดูแลอาการอยู่ในโรงพยาบาลตรัง ถัดลงมาก็คือโรงพยาบาลสนามแห่งที่สี่ แห่งที่สาม และยังมีกระจายตามโรงพยาบาลชุมชนนะคะ ประกอบด้วยโรงพยาบาลกันตัง โรงพยาบาลห้วยยอด โรงพยาบาลนายง และโรงพยาบาล